หนึ่ง
เออน้องข้าวครับ
ห้าในข้อ
เลี้ยงไหวไหมเนี่ย เลี้ยงไหวไหม
รวมกับพี่เสือไง
คนที่ติดอยู่ในห้องอะทำไงอ่ะ
เออจริงจิ
ออโต้เลี้ยงไหวไหม เออ ฮะ อะไรคะ
คนนี้ก็ร้องไห้คนนั้นก็ร้องไห้โอ้ยหัวจะปวด
จะไปยา ยายา
เดี๋ยวไปหาตาก่อนนะ
นี่แหละ
หนึ่ง
เออน้องข้าวครับ
ห้าในข้อ
เลี้ยงไหวไหมเนี่ย เลี้ยงไหวไหม
รวมกับพี่เสือไง
คนที่ติดอยู่ในห้องอะทำไงอ่ะ
เออจริงจิ
ออโต้เลี้ยงไหวไหม เออ ฮะ อะไรคะ
คนนี้ก็ร้องไห้คนนั้นก็ร้องไห้โอ้ยหัวจะปวด
จะไปยา ยายา
เดี๋ยวไปหาตาก่อนนะ
นี่แหละ
หนึ่ง
เออน้องข้าวครับ
ห้าในข้อ
เลี้ยงไหวไหมเนี่ย เลี้ยงไหวไหม
รวมกับพี่เสือไง
คนที่ติดอยู่ในห้องอะทำไงอ่ะ
เออจริงจิ
ออโต้เลี้ยงไหวไหม เออ ฮะ อะไรคะ
คนนี้ก็ร้องไห้คนนั้นก็ร้องไห้โอ้ยหัวจะปวด
จะไปยา ยายา
เดี๋ยวไปหาตาก่อนนะ
นี่แหละ
หนึ่ง
เออน้องข้าวครับ
ห้าในข้อ
เลี้ยงไหวไหมเนี่ย เลี้ยงไหวไหม
รวมกับพี่เสือไง
คนที่ติดอยู่ในห้องอะทำไงอ่ะ
เออจริงจิ
ออโต้เลี้ยงไหวไหม เออ ฮะ อะไรคะ
คนนี้ก็ร้องไห้คนนั้นก็ร้องไห้โอ้ยหัวจะปวด
จะไปยา ยายา
เดี๋ยวไปหาตาก่อนนะ
นี่แหละ
หนึ่ง
เออน้องข้าวครับ
ห้าในข้อ
เลี้ยงไหวไหมเนี่ย เลี้ยงไหวไหม
รวมกับพี่เสือไง
คนที่ติดอยู่ในห้องอะทำไงอ่ะ
เออจริงจิ
ออโต้เลี้ยงไหวไหม เออ ฮะ อะไรคะ
คนนี้ก็ร้องไห้คนนั้นก็ร้องไห้โอ้ยหัวจะปวด
จะไปยา ยายา
เดี๋ยวไปหาตาก่อนนะ
นี่แหละ
หนึ่ง
เออน้องข้าวครับ
ห้าในข้อ
เลี้ยงไหวไหมเนี่ย เลี้ยงไหวไหม
รวมกับพี่เสือไง
คนที่ติดอยู่ในห้องอะทำไงอ่ะ
เออจริงจิ
ออโต้เลี้ยงไหวไหม เออ ฮะ อะไรคะ
คนนี้ก็ร้องไห้คนนั้นก็ร้องไห้โอ้ยหัวจะปวด
จะไปยา ยายา
เดี๋ยวไปหาตาก่อนนะ
นี่แหละ
หนึ่ง
เออน้องข้าวครับ
ห้าในข้อ
เลี้ยงไหวไหมเนี่ย เลี้ยงไหวไหม
รวมกับพี่เสือไง
คนที่ติดอยู่ในห้องอะทำไงอ่ะ
เออจริงจิ
ออโต้เลี้ยงไหวไหม เออ ฮะ อะไรคะ
คนนี้ก็ร้องไห้คนนั้นก็ร้องไห้โอ้ยหัวจะปวด
จะไปยา ยายา
เดี๋ยวไปหาตาก่อนนะ
นี่แหละ
หนึ่ง
เออน้องข้าวครับ
ห้าในข้อ
เลี้ยงไหวไหมเนี่ย เลี้ยงไหวไหม
รวมกับพี่เสือไง
คนที่ติดอยู่ในห้องอะทำไงอ่ะ
เออจริงจิ
ออโต้เลี้ยงไหวไหม เออ ฮะ อะไรคะ
คนนี้ก็ร้องไห้คนนั้นก็ร้องไห้โอ้ยหัวจะปวด
จะไปยา ยายา
เดี๋ยวไปหาตาก่อนนะ
นี่แหละ